อ่าครับ ก็จะแนะนำการใช้เครื่องชั่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องเสียบปลั๊กนะครับ พอเสียบปลั๊กเสร็จ แล้วเนี่ยก็จะต้องมาเปิดนะครับ อันนี้มันมันเปิดไว้อยู่แล้วนะครับนะอันนี้คือปุ่มเปิดนะครับ คราวนี้ ในการใช้เครื่องชั่งสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับ หลักๆเลยก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับ เราจะต้องดูว่าเครื่องชั่งเนี้ย มันสามารถที่จะชั่งได้น้ำหนักสูงสุดเท่าไหร่นะครับ อย่างเครื่องนี้นะครับ เนี่ยนะครับเขาจะเขียนบอกไว้ว่า maximum weight ก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ หมายความว่าเครื่องชั่งเนี้ย จะรองรับน้ำหนักสูงสุดในการชั่งได้ สี่ร้อยยี่สิบ กรัม ถ้าเกิดเราเอาอะไรที่หนักมากกว่านี้มาชั่งนะครับ มันก็อาจจะทำให้ เครื่องชั่งเนี่ยพังหรือว่าเสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังนะครับ อีกจุดหนึ่ง ที่จะต้องระมัดระวังก่อนที่จะทำการชั่งนะครับ <coughs> ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ เอ เราจะเห็น จุดหรือว่า ทรงกลม กลมๆนะครับอยู่นะครับ อันนี้เราเรียกมันว่าลูกน้ำนะครับ เรา ในในการเริ่มการชั่งเนี่ยเราจะต้องอปรับให้ลูกน้ำเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ คือถ้าเกิด เราไม่ปรับให้ลูกน้ำอยู่ตรงกึ่งกลางเนี่ย การชั่งของเราเนี่ยน้ำหนักที่ได้เนี่ยมันก็จะไม่น่าเชื่อถือนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็คือสองสิ่งเนี้ยเราจะต้องระมัดระวังนะครับ ในการชั่งนะครับ เดี๋ยว พี่เขาก็จะเริ่มทำให้ดูนะครับว่าทำยังไง เราก็จะเอาภาชนะที่จะใช้ในการชั่งนะครับ ใส่เข้าไปหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกด ตัว T หรือว่าแทเนี่ยนะครับ ก็คือ อให้เครื่องชั่ง ปรับน้ำหนักตัวนี้เป็นศูนย์ก็คือไม่คิดน้ำหนักของภาชนะนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่สารที่เราจะชั่ง ที่ยกตัวอย่างมาให้ดูนี้เป็นของเหลวนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้ว ก็ กลับลงไปชั่งเลยนะครับ น้ำหนักที่ได้เนี่ยก็คือน้ำหนัก ของน้ำที่เราต้องการชั่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสามเก้า กรัมนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ อ่าคราวนี้จะเป็นการชั่ง ของแข็ง ก็ทำเช่นเดิมนะครับเอาภาชนะลงไปเสร็จแล้วเนี่ยก็กดแทให้มันเป็นศูนย์ เสร็จแล้วเราก็ใส่ สารที่เราต้องการจะชั่งเนี่ยลงไปนะครับ อ่าอันเนี้ย ศูนย์จุดสี่ หกเจ็ด กรัม ถ้าเกิดต้องการเป็น ศูนย์จุดห้า อ่ะทำยังไง เดี๋ยวพี่พี่ทำให้ดู เอาไว้อย่างนี้ดีไหมอ่ะ แล้วก็ตัก อือฮึ อือฮึ เนี่ยนะครับ ก็ อ่า โอเค เอางี้ก็ได้นะครับ เนี่ย เราก็จะได้น้ำหนักที่ต้องการหรือว่าใกล้เคียงกับที่เราต้องการนะครับ ก็ คงมีแค่นี้นะครับสำหรับการใช้เครื่องชั่ง ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เอ่อภาษาไทยเรียกว่าเครื่อง ปั่นเหวี่ยงตกตะกอนนะครับภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าเครื่องเซนทริฟิวจ์ นะครับ ก็จะใช้ในการปั่นแยกนะระหว่างตะกอนออกจาก ส่วนที่เป็นของเหลวใสนะครับ เครื่องนี้นะวิธีการใช้นะครับก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเปิดสวิตช์นะ อันนี้ไม่รู้สวิตช์มันอยู่ตรงไหน อ๋ออันนี้ก็คือเสียบปลั๊กก็ใช้ได้แล้วนะครับ วิธีการใช้นะครับ เ เราก็จะมีสารละลายที่เราต้องการที่จะปั่นให้ตกตะกอนนะครับอันนี้ ตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นสารละลายของเซลล์ยีสต์นะครับ เดี๋ยวลองให้มัน ฮะ เราจะปั่นแยกเอาเซลล์นะครับออกมาจาก สารละลายนะครับนะ วิธีการทำเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะ อาจารย์ลืมบอกไปว่าในในนี้นะครับมันจะมีส่วนนี้ที่เรียกว่าโรเตอร์นะครับ นะเราก็จะเอา หลอด ที่บรรจุสารละลาย ที่เราต้องการที่จะปั่นแยกนะครับใส่ลงไปนะซึ่งจริงๆอาจจะเป็นหลอดพลาสติกนะครับ หรืออาจจะเป็นหลอดแก้วก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นหลอดแก้วเนี่ยต้องต้องระวังนะครับก็ควรจะต้องเป็นแก้วที่หนาจะได้ไม่แตกนะครับอือฮึ อืม ก็ เราจะต้องใส่หลอด centrifuge เนี่ยใส่ลงไปเป็นเป็นคู่นะครับให้ แล้วก็ใส่ลงไปตรงข้ามกันนะครับมันจะได้ balance หรือว่าสมดุลนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำให้สารละลายในหลอดทั้งสองเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากันนะครับในการ balance จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องไปใช้เครื่องชั่งในการ balance นะครับแต่เนื่องจากว่าในการปั่นเหวี่ยงที่ใช้รอบที่ไม่สูงมากนักเนี่ย เราก็อาจจะดูแค่จากปริมาตรให้มันพอๆกันก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่เขาก็จะ อีกหลอดนึงเนี่ยก็จะเติมน้ำลงไปให้ปริมาตร ใกล้เคียงกับ หลอดของสารละลายที่เราต้องการที่จะปั่นให้เกิดการตกตะกอนเสร็จแล้วก็ใส่ลงไป สังเกตนะครับเราจะต้องใส่ตรงข้ามกันเสมอเป็นคู่เป็นคู่นะครับถ้าเกิดหลอดนึงตรงนี้อีกหลอดนึงตรงเนี้ยอย่างเงี้ยมันจะไม่ balance นะครับ ถ้าไม่ balance เนี่ยในการหมุนเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้น้ำหนักอ่ะมันตกมาที่ด้านใดด้านหนึ่งก็อาจจะทำให้แกนของ เครื่อง centrifuge เนี่ยมันคดได้เครื่องมันก็จะพังได้นะครับอันนี้สำคัญนะครับ ก็คือหลอด centrifuge เนี่ยจะต้อง ใส่มีน้ำหนักเท่ากันแล้วก็ใส่ลงไปในด้านตรงข้ามกันเพื่อที่มันจะได้มีความสมดุลนะครับเสร็จแล้วก็ ปิดฝาแล้วก็ ตั้งเวลานะครับว่าเราจะ ปั่น กี่นาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็ ปรับความเร็วรอบที่เราต้องการที่จะปั่นนะครับ ความเร็วรอบเนี่ยเราก็สามารถดูจาก เข็มนี้ก็ได้นะครับอันนี้หน่วยเป็น คูณพันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้เขาเขียนว่า unit per min นะครับ U ในที่นี้น่าจะเป็น รอบ นะครับรอบต่อนาทีนะอันนี้คูณพันนะครับ อ่ะอันนี้ก็ถือว่าปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอา สารละลาย ออกมา ก็จะเห็นนะครับว่าตะกอนเนี่ยมันก็จะตกลงไปด้านล่างนะครับ ส่วนบนก็คือ สารละลายใสนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราต้องการตะกอนเราก็แค่ไปรินเอาส่วนที่เป็นสารละลายใสออกนะครับ แค่นี้เอง อันนี้ก็คือรินเอาสารละลาย ใสออกมานะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะรินเนี่ยเราเวลาเราเอาตอนแรกที่เป็น หลอดนี้นะครับ เราไม่ควรจะตั้งทิ้งไว้นานนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตะกอนเนี่ยมันสามารถที่จะละลายกลับขึ้นมาได้นะ ดังนั้นก็ควรจะรีบเอา หลอดเปล่าๆเนี่ยแล้วก็เอา รินสารละลายใสเนี่ยลงไปในอีกหลอดนะครับ แยกระหว่างตะกอนแล้วก็สารละลายใสนะครับ ก็ อันนี้คือเครื่อง วัด พี เอช นะครับ หรือว่า พี เอช meter เนาะ ในการใช้งานนะครับ ก็ให้เสียบปลั๊กนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็มากดปุ่มนี้เพื่อเปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญของ พี เอช meter ตรงเนี้ย จะเรียกมันว่า อิเล็กโทรดนะครับ ตอนแรกเนี่ยเวลาเก็บนะครับ เราจะเก็บอิเล็กโทรดเนี่ยอยู่ในสารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ เวลาจะใช้งานเนี่ยเราก็จะเอา อิเล็กโทรดออกมาจากสารละลายนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะต้องดัน ดันในตัวเนี้ยนะครับลงมาเพื่อเปิดให้มีช่องอากาศเนี่ยเข้าไปภายในอิเล็กโทรดนี้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวลองทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือปิดนะครับ เวลาเปิดเนี่ยก็คือ ดันลงมาอย่างนี้นะครับ นะครับ เราจะต้องเปิดนะครับอิเล็กโทรดถึงจะพร้อมใช้งานแล้วก็ค่าที่อ่านได้ถึงจะเป็นค่าที่ถูกต้องโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับในการใช้งานนะ เราก็จะเอา น้ำกลั่นนะครับมาฉีดล้าง อิเล็กโทรด เสร็จแล้วก็ จุ่ม ลงใน สารละลาย ที่เราต้องการวัด pH นะครับ โดย จะต้องให้ กระเปาะแก้วของอิเล็กโทรดเนี่ยจุ่มอยู่ในสารละลายนะครับ ถ้าเกิดสารละลายมันน้อยเนี่ยอาจจำเป็นที่จะต้องตะแคงบีกเกอร์หน่อยนะครับ เพื่อให้กระเปาะด้านล่างของอิเล็กโทรดเนี่ยจุ่มอยู่ในสารละลายนะครับ เสร็จแล้วก็ มากดตรงนี้ read นะครับ สังเกตนะครับก็จะมี ตรงนี้มันกระพริบกระพริบนะครับ ตอนนี้แสดงว่าค่ามันยังไม่นิ่งนะครับ เราก็จะต้อง จับอิเล็กโทรดเนี่ยให้นิ่งๆนะครับ แล้วก็รอจนกระทั่ง ตรงกระพริบกระพริบตรงนี้มันหายไป อ่าอย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นว่าไม่มีอะไรกระพริบแล้วก็แสดงว่า ค่าค่าที่แสดงตอนนี้ก็คือ pH ของสารละลายที่เราต้องการ ทราบ pH นะครับ อันนี้ก็คือ เจ็ดจุดสาม นะครับ อ่าคราวนี้พออ่านค่าแล้วก็บันทึกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาอิเล็กโทรดเนี่ยออกมาแล้วก็ มาล้างด้วยน้ำกลั่นอีกรอบนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอากระดาษทิชชู่เช็ดเช็ดนะครับ คือถ้าเกิดเราจะไม่วัดอะไรต่อเราก็จะเก็บใน เค ซี แอล หรือถ้าเกิดเราจะวัดต่อเนี่ยเราก็เอาไปจุ่มในบีกเกอร์ใหม่ถัดไป นะครับ อ่าครับ ก็ แค่นี้นะครับสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังอีกอย่างก็คืออย่าปล่อยให้อิเล็กโทรดเนี่ยมันแห้งก็คืออย่าปล่อยทิ้งไว้แบบในอากาศเนี่ยนานๆนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเครื่อง เอ่อ ที่เราเรียกกันว่า สเปกโตรโฟโตมิเตอร์ นะครับ เอ่อก็จะ เป็นเครื่องมือที่ ใช้วัดการดูดกลืนของ การดูดกลืนแสงของสารนะครับ สารต่างชนิดกันเนี่ยนะครับมันก็จะมีสมบัตินะในการดูดกลืนแสงนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ด้วยเครื่องมือนี้เราก็จะสามารถ ใช้ในการ วิเคราะห์สาร ทั้งในด้าน คุณภาพแล้วก็ด้านปริมาณ นะครับ อองค์ประกอบของเครื่องมือนะครับคร่าวๆนะครับในในเครื่องนี้ มันก็จะมีแหล่งกำเนิดแสงอยู่ นะครับ แหล่งกำเนิดแสงเนี่ยมันก็จะมี แหล่งกำเนิดแสงทั้งที่ให้เป็น เขาเรียกว่า visible light นะครับ ซึ่งก็จะให้ความยาวคลื่นออกมาในช่วงคลื่น สี่ร้อย ถึง แปดร้อย นาโนเมตรนะครับ นะซึ่งเครื่องเครื่องนี้ มีเฉพาะแหล่งกำเนิดแสงที่ให้คลื่นออกมาในช่วง visible light นะครับ เครื่องมือที่ดีกว่านี้ก็อาจจะมีแหล่งกำเนิดแสงที่ให้ช่วงคลื่นออกมาในช่วงคลื่นของ ยู วี นะครับซึ่งจะเป็นช่วงคลื่นที่อยู่ในช่วง สองร้อย ประมาณ สองร้อย ถึง สี่ร้อย นาโนเมตรนะครับ จากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยนะครับมันก็จะมีแสงส่องมานะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่า grating นะครับซึ่งเป็น ตัวที่เรา สามารถที่จะปรับ ให้แสงที่ช่วงความยาวคลื่นเนี่ย สามารถที่จะเลือกความยาวคลื่นของแสงได้นะครับเจ้า grating เนี่ยหลังจากนั้นนะครับ แสง ที่ผ่าน grating ขึ้นมาเนี่ยนะก็จะมีความยาวคลื่นเดียวนะครับก็จะผ่านตรงนี้นะครับนะ ผ่านตรงนี้นะครับซึ่งเราจะใส่สารที่เราต้องการจะวัดลงไปนะครับ แสงที่ผ่าน grating ออกมาเนี่ยนะครับ มันจะ ผ่านเราจะใส่สารที่เราต้องการจะวัดเนี่ยลงใน ที่ที่เห็นอยู่เนี้ยเราจะเรียกมันว่า cuvette นะครับเราก็จะใส่ลงไปตรงนี้นะครับ แสงบางส่วนเนี่ยจะถูกดูดกลืนโดยสารที่อยู่ใน cuvette นะครับแล้วก็แสงที่ผ่านออกมาเนี่ยก็จะมากระทบกับส่วนที่เรียกว่า detector นะครับซึ่งก็จะรายงาน detector เนี่ยก็จะตรวจจับนะครับแล้วก็จะ รายงานผลไปปรากฏ บนจอ นะครับว่า จะมีค่าการดูดกลืนเป็นเท่าไหร่ ในส่วนของ คิวเวต เนี่ยนะครับนะมันจะมีอยู่สองชนิดหลักๆด้วยกันเนาะ ถ้าเกิดเรา ต้องการที่จะวัดการดูดกลืนแสงในช่วงคลื่น ยู วี เนี่ย คิวเวต ที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นแก้วพิเศษที่เราเรียกมันว่าควอตซ์นะครับ ถ้าเกิดในช่วงคลื่นที่เป็น visible นะครับก็คือ สี่ร้อยถึงแปดร้อย นาโนเมตรนะครับซึ่งส่วนมากแล้วในในการทดลอง ใน วิชา ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง เก้า หก เนี่ยนะครับก็จะใช้ ช่วงคลื่นที่เป็น visible นะครับ คิวเวต ที่เราจะใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นแก้วธรรมดาหรือว่าอาจจะเป็นพลาสติกก็ได้ นะครับ การใช้งานนะครับก็เสียบปลั๊กนะครับ เสร็จแล้วก็มาเปิดสวิตช์ของเครื่องนะครับโอเคนะครับอือฮึ อ่าคราวนี้มาดูนะครับว่าในการวัดค่าการดูดกลืนแสงของสารเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ พอเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนถัดไป เราจะต้องเปลี่ยน ความยาวคลื่นนะครับไปยัง ความยาวคลื่นที่เราต้องการที่จะวัดซึ่งก็คือเราจะเรียกมันว่า lambda max นะครับซึ่งก็คือความยาวคลื่นที่สารมีการดูดกลืน คลื่นมีการดูดกลืนแสงได้สูงสุดนะครับ สำหรับสารที่จะสาธิตให้ดูเนี่ยก็จะ มีค่าการดูดกลืนแสง สูงสุดที่ สี่ร้อยสามสิบ นาโนเมตรนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าปรับ ปรับตรงนี้ใช่ไหม อ่าปรับตรงนี้นะครับนี่ปรับขึ้นอันนี้ปรับลงนะครับจนกระทั่งได้ความยาวคลื่นที่เราต้องการก็คือ สี่ร้อยสามสิบ นาโนเมตร อ่าโอเคครับ คราวนี้ ในการวัดนะครับเราต้องการที่จะวัดค่าการดูด กลืนแสงของสาร แต่เนื่องจากว่าสารเนี้ย อยู่ใน ตัวทำละลายนะครับซึ่งในกรณีนี้ก็คือ น้ำใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย เราจะต้องใช้น้ำเนี่ย เรียกว่ามาทำเป็นแบงค์ นะครับ ก็ทำโดยเราก็จะเอา น้ำเนี่ยนะครับใส่ลงไปในคิวเวต นี้การใช้คิวเวต ต้องระมัดระวังด้วยนะครับว่าคิวเวตเนี่ยมันจะมีด้านด้านใสกับด้านขุ่นเวลาจับเนี่ยนะครับให้ให้จับด้านขุ่นนี้ นะครับแล้วก็ระมัดระวังไม่ให้มือของเราเนี่ยไปถูกด้านใสเพราะว่าด้านใสเนี่ยจะเป็นด้านที่แสงผ่านเข้ามานะครับคือถ้าเกิดมือของเราเนี่ยซึ่งมันก็อาจจะมีไขมันอยู่เนี่ยไปไปถูกด้านใสเนี่ยมันก็จะไปบดบัง แสงได้นะครับ อ่าเราก็จะใส่ น้ำลงไป ปกติก็จะใส่ลงไปประมาณสามในสี่ส่วนของคิวเวตนะครับ เสร็จแล้ว จริงๆถ้าเกิดสังเกตดีๆจะเห็นตรงตรงเนี้ยจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่นะครับถ้าเอาสามเหลี่ยมไว้ด้านไหนก็ควรจะเอาสามเหลี่ยมไว้ด้านนั้นตลอดนะ อ่าก็เปิด แล้วก็ เอาคิวเวตเนี่ยใส่ลงไปในกรณีนี้จะเห็นว่าหันสามเหลี่ยมเนี่ยเข้ามาหาตัวคนวัดนะครับก็ก็จำไว้นะครับ อ่าแล้วก็ปิดเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวนะครับ จะเห็นนะครับว่าตอนตอนเนี้ย มันมี ค่า A นี่คือ absorbance นะครับค่าการดูดกลืนแสงขึ้นอยู่นะครับเราจะบอกให้เครื่องทราบว่าค่าการดูดกลืนแสงเนี้ยเราจะไม่ให้คิดก็คือเราจะไปกด ตรงนี้นะครับให้มันเป็นศูนย์ นะครับ อ่าก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เป็นศูนย์แล้วนะ ถ้ามันไม่ศูนย์เรากดอีก ครั้งหนึ่งก็ได้ อ่าโอเคครับ ก็เป็นศูนย์แล้ว นะครับ เสร็จแล้ว เราก็สามารถ เอาสารที่เราต้องการจะวัดเนี่ย มาวัดได้เลยก็คือเอาใส่ลงในคิวเวตนะครับก็ทำเหมือนเดิม ใส่ลงไปสามในสี่ส่วนนะครับ ของคิวเวตเสร็จแล้วก็ เอาใส่ลงไปในตรงช่องแล้วก็หันด้านสามเหลี่ยมตะเกียบออกมาหรือเข้าหาตัวเรา แล้วก็ปิดนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ค่าการดูดกลืนแสงของสารเนี่ยก็คือตัวเลขที่เห็นนี้นะครับ ก็ บันทึกนะ ในการทดลองบางการทดลองนะครับ จะต้องมีการเตรียม Standard Curve นะครับ มันก็จะมีชุดของสารจากความเข้มข้นต่ำมาสูงอย่างเงี้ยสังเกตได้จากสีนะครับ ก็คือถ้าเกิดความเข้มข้นสูงขึ้นเนี่ยสีก็จะเข้มขึ้นนะครับ คราวนี้ในการวัด เพื่อที่จะเตรียมทำ Standard Curve เนี่ยนะครับ เราก็จะวัดจากความเข้มข้นต่ำมาสูงนะครับ โดยในการวัดเนี่ยพอวัดความข้นต่ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอพอเอาสารในคิวเวต เททิ้งเสร็จแล้วเนี่ยเอาสารความข้นที่สูงขึ้นเนี่ยรินเข้าไปนะครับ เราจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปล้างคิวเวตนะ ก็คือเราสามารถเดี๋ยวลองทำให้ดูก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ อ พอ เอาไปวัดนะครับ แล้วก็อ่านค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็บันทึกแล้วก็เอานี้ออกมานะครับ เราสามารถที่จะเอาหลอดถัดไปเนี่ยเทลงไปได้เลย โดยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาน้ำกลั่นไปล้างคิวเวตซะก่อน นะครับ เนื่องจากว่าหลอดถัดมาเนี่ยมันมีความเข้มข้นเนี่ยที่มากกว่านะครับ เนี่ยหลอดถัดไปเอาใส่เข้าไปแล้วก็อ่านค่าแล้วก็บันทึก คราวนี้ มันจะมีต่อไป พอทำหลอดสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถัดไปเนี่ยมันสมมุติว่าหลอดนี้เป็นสารตัวอย่าง นะครับ เราจะต้องเอาน้ำกลั่นเนี่ย มาล้างคิวเวตซะก่อนนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยสารตัวอย่างเนี่ยมันอาจจะเจือจาง อันนี้สมมติเป็นสารตัวอย่างนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะวัดสารตัวอย่างเนี่ยเราจะต้องเอาน้ำกลั่นมาทำความสะอาดคิวเวตซะก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ค่อย ใส่สารตัวอย่างเนี่ยลงไปในคิวเวต แล้วก็เอาไปวัด